วว่าของจริงเกมนี้เพิ่มเรื่อยๆเลยทีนี้โอ้โหสวยมากแม่จริงอ่ะเกมนี้นอน
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่หยิบใบและไม่ค้ายาเสพติด
สวัสดีจ้ะสาวๆวันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาเล่น Butterfly Blossom กันนะจ๊ะเออวันนี้ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูบ้างเนาะเพราะว่าช่วงที่อีน้องนางเปิดตัวมาแรกๆโบบาดีมากเนี่ยจ้ะเออเราก็จะพาเพื่อนๆมาลองเล่นกันดูนะคะโอ้โหของจริงเฮ้ยคือดีดีมากดอกแรกเข้า scatter ไปเลยนะจ๊ะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะจ๊ะสาวอ่ะสวยสวยเลยสวยเลยดอกนี้ชอบเกมนี้ตั้งแต่เปิดเกมมาใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่ามันเล่นง่ายมันบงบะง่ายมันแตกง่ายเออถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นเกมนี้ก็ถือว่าพลาดจ้ะลองมาเล่นดูได้นะคะอยู่ในค่าย พี จี ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะสาวโอเคสวย ไปต่อว่าอย่างนี้เออนั่นแหละหมาควายสี่ร้อยห้าสิบไหลต่อไปอีกหมาควายอีกสี่ร้อยห้าสิบวายอีกสามตัวคูณสามสิบซะด้วยโอ้โห เก้าพัน ไปเลยงานนี้อือหือบอกแล้วว่าของจริงเกมนี้เพิ่มเรื่อยๆเลยทีนี้โอ้โห สวยมากแม่ จริงอ่ะเกมนี้นอนๆไปเลยหมื่นสี่เนี่ยแค่เปิดฉากมาก็ปังแล้วนะคะเว็บนี้เขาเป็นเว็บตรงเนาะก็เลยปังง่ายโบบะง่ายแตกง่ายเล่นง่ายคือถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นเกมในเว็บนี้คือพลาดเลยนะจ๊ะเออแล้วก็เขารองรับ True Money Wallet ด้วยเนาะคือใครนะคะที่แบบว่าไม่มีธนาคารคือฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยครบจบใน True Money Wallet ตัวเดียวนั่นเองเออสวยไปต่อเลยจ้ะแม่งานนี้อีกสองรอบสองดอกของเรา แต่จริงๆอ่ะคือจบเกมได้เลยแหละเพราะว่าตังตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นไปแล้วอ่ะไม่คาดคิดว่าจะได้ตังไวขนาดนี้ด้วยซ้ำนะเนี่ยสวยมากแม่อือชอบจริงๆเลยเว็บนี้เนี่ย โอเคสวยคูณห้าสิบห้าไม้หมาควาย สองพันสี่ร้อย ไปจ้ะโอเค ดอกนี้นอนๆไปเลยจะสาว สามพันสี่ร้อย คือดอกทิ้งท้ายก็ถือว่าปังแล้วอะตังรวมๆของเราตอนนี้ที่ได้มาแปดรอบแปดดอกนะจ๊ะได้ตังมาตั้ง สองหมื่น กว่าคือโคตรคุ้มใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวด้วยนะคะเพราะว่าเว็บนี้เป็นเว็บตรงนะจ๊ะก็เลยเล่นง่ายโบบะง่ายแตกง่ายใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะงบน้อยทุนน้อยเล่นได้จ้ะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำของเขาแค่บาทเดียวมีการซื้อฟีเจอร์ free spin ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวมากขึ้นนะจ๊ะสาวโอเควันนี้เราขอ say goodbye กันก่อนนะคะไม่เล่นกันต่อแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย